กล้อง Mirrorless Full Frame ที่รวมเทคโนโลยีที่ดีที่สุดจาก Canon มาไว้ด้วยกันทั้งการถ่ายภาพนิ่งและการถ่ายวิดีโอ มาพร้อมกับระบบกันสั่นระดับเทพและ auto focus ที่ทำงานได้แม้สภาพแสงน้อยสุดๆ ในราคาที่จับต้องได้ Canon EOS R6 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กวิดดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของกล้อง Canon EOS R6 ก็จะเป็นกล้อง Mirrorless Full Frame ซี มอส Sensor ความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง ล้านพิกเซล เป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกับกล้องเรือธงอย่างตัว EOS วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทรี เลย ซึ่งตัวกล้องตัวนี้เองเนี่ยนะครับเขามาพร้อมกับระบบกันสั่นที่เป็น Optical ทาง Canon บอกว่ากล้องตัวนี้มีระบบป้องกันการสั่นไหวได้ถึง แปด stop ด้วยกันเรียกว่าเอาไปใช้งานทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอเนี่ยนะฮะเรื่องการสั่นไหวนี่สบายใจได้ แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้มาพร้อมกับระบบ auto focus ที่สามารถที่จะโฟกัสได้ในสภาพแสงน้อยถึง อี วี ลบ หกจุดห้า คือ อี วี ลบ หกจุดห้า เนี่ยฟังดูอาจจะไม่คุ้นว่ามันมืดแค่ไหนนะครับ ถ้าเทียบง่ายๆเนี่ย อี วี ลบ หกจุดห้า ก็คือว่าอยู่ในสภาพที่มืดสนิทมีแค่แสงดาวอย่างเดียวเนี่ยกล้องตัวนี้ก็โฟกัสภาพได้แล้ว body ของตัวกล้องเองเนี่ยนะครับจะมีขนาดอยู่กลางๆ คือจับถือเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มมือ แล้วก็นิ้วก้อยไม่หล่นนะฮะจับแบบนี้เนี่ยเต็มมือเลยทีเดียว การจับถือเนี่ยกระชับตัว grip design ออกมาค่อนข้างที่จะสูงก็คือจับถนัด แล้วก็ body ตัวนี้ทำจากแมกนีเซียมอลลอยนะฮะทนทานน้ำหนักเบา รวมถึงว่าตัว body เองเนี่ยมีซีลกันฝุ่นแล้วก็กันละอองน้ำด้วย ตัวชัตเตอร์ของเขาเนี่ยดีไซน์จะเป็นปาดลงแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยพี่ใหญ่ชอบเพราะว่าเวลาที่จับแล้วเนี่ยนะฮะนิ้วระวางเนี่ยมันไม่ต้องเอื้อมปีนนิ้วขึ้นมาคือ แค่วางนิ้วลงไปก็เจอปุ่มชัตเตอร์ทันทีนะฮะซึ่งอันนี้นี่ค่อนข้างที่จะ ergonomic เลยทีเดียวคือเราไม่ต้องฝืนแล้วเวลาที่ถ่ายนานๆเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเมื่อยนิ้วนะครับรวมถึงว่าตัวกล้องตัวนี้มี Dial Mode อยู่ด้านบนมาให้นะครับมีปุ่ม Record อยู่ด้านบน ซึ่งก็สะดวกดีเวลาที่จะกดถ่ายวิดีโอก็เอื้อมนิ้วขึ้นมาแล้วก็กด Record ได้เลย รวมถึงว่าตัวนี้เขามีปุ่มล็อกมาให้ด้วยนะครับซึ่งตัวล็อกตัวนี้ก็ช่วยกันเราเผลอหมุน dial โดยไม่ตั้งใจนะฮะปุ่มล็อกตัวนี้ก็จะเอาไว้ล็อกพวก dial นะครับตัวกล้องมี เอส ดี card มาให้ สอง สล็อตเป็นพอร์ต เอส ดี อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งของเขาก็จะมีเป็นพอร์ตมาให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตไมโครโฟน พอร์ตหูฟัง พอร์ตรีโมท พอร์ต ยู เอส บี ซึ่งตัวนี้เป็น ยู เอส บี-C แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งแน่นอนครับตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ เราสามารถเอากล้องตัวนี้ไปทำ Live Streaming ได้ กับอีกอย่างก็คือว่ากล้องตัวนี้เขามี Multi Control หรือว่าตัว Joystick ให้มาด้วย ก็สั่งงานสะดวกมากขึ้น คือเราสามารถที่จะย้ายจุดโฟกัส หรือว่าเลือกเมนูจากตัว Joystick ตัวนี้ได้ ช่องมองภาพของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นช่องมองภาพความละเอียดสูงถึง สามจุดหกเก้า ล้านจุด เวลาที่ส่องมองแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสบายตาเลย refresh rate ก็สูง แล้วก็อันหนึ่งเองเนี่ยที่พี่ใหญ่ชอบใช้ช่องมองภาพ คืออย่างบางทีเราก็จะมีสายตาสั้นสายตายาว เวลาที่มองผ่านจออย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะต้องใส่แว่น เพราะไม่งั้นเองเนี่ยเราจะมองภาพมันไม่ชัด แต่ถ้าเรามองผ่าน viewfinder เราปรับแก้สายตาได้ เราก็ไม่ต้องคอยถอดแว่นเข้าออกเพื่อที่จะมองหน้าจอตรงนี้ นอกจากนั้นตัวกล้องก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สาม นิ้วเป็นระบบทัชสกรีนนะฮะ แล้วก็ทัชสกรีนของ Canon เนี่ยดีตรงที่ว่าเขาทัชสกรีนได้ทุกปุ่มทุกเมนูจริงๆ คือการสั่งงานบนหน้าจอเนี่ยทำได้สะดวก แล้วก็อย่างเวลาที่เราเปลี่ยนเป็นโหมดถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับเขาก็มีปุ่ม Record มาให้อยู่ที่หน้าจอด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากางจอออกมาแบบนี้ เราก็สามารถจะกด Record จากหน้าจอได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็แบบที่เห็นนี่แหละฮะพี่ใหญ่กางจอออกมา เพราะฉะนั้นกล้องตัวนี้กางจอออกมาได้รอบทิศทาง จะเป็นการถ่ายมุมสูงมุมต่ำจะเป็นการถ่ายเซลฟี่ตัวจอนี้ตอบสนองงานได้ แล้วก็อันหนึ่งที่ชอบมากก็คือว่าเวลาที่เรากางจอออกมาแบบนี้นะฮะไอสายพวกเนี้ยนะครับสายไม่ว่าจะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ สายไมค์สายอะไรทั้งหลายแหล่ตัวนี้เขาจะไม่ชนหน้าจอนะครับเป็นการออกแบบที่ทาง Canon นี่คิดมาแล้วนะฮะว่าเวลาที่เสียบสายพวกนี้นะครับหน้าจอยังทำงานได้อยู่ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ก็คือเป็น แอล พี อี หก เอ็น เอช นะฮะเติมตัว H ขึ้นมา ซึ่งแบตเตอรี่รุ่นใหม่ตัวนี้ Canon บอกว่าความจุของเขาเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวจากแบตเตอรี่ตัวเก่าก็เรียกว่าอึดขึ้นแหละนะฮะรองรับการทำงานได้มากขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราถอดเลนส์ออกมาเนี่ยนะครับ ตัวม่านชัตเตอร์ตัวนี้เขาจะปิดอยู่ ซึ่งตรงนี้เราเลือกได้นะฮะว่าเราจะให้เวลาที่เราปิดกล้องแล้วนะครับ เปิดเลนส์ออกมาแบบนี้ เราจะมีม่านชัตเตอร์ปิด หรือว่าจะเจอตัวเซ็นเซอร์เลย นี่เป็นความดีงาม เพราะว่าบางครั้งเองเนี่ยกล้องส่วนใหญ่จะเปิดม่านชัตเตอร์ไว้อยู่ตลอดเวลา โอกาสที่ฝุ่นตกลงไปบนตัวเซ็นเซอร์ก็มีนะครับ แต่เนี้ยเราเลือกได้ว่าจะเปิดหรือจะปิดม่านชัตเตอร์เวลาที่เราปิดกล้องครับ หลังจากที่ได้ทดลองใช้ตัวกล้อง Canon EOS R หก เนี่ยนะฮะ สิ่งแรกที่รู้สึกได้ก็คือเรื่องของระบบโฟกัสของกล้องตัวนี้ที่เร็วมากๆ ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับระบบ Dual Pixel ซี มอส เอ เอฟ ทู ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าตัวนี้เป็นรุ่น ทู ก็คือรุ่นที่ สอง พัฒนามาจากรุ่นแรก ซึ่งเป็นระบบโฟกัสที่สร้างชื่อให้กับ Canon อยู่แล้ว คือระบบโฟกัสแบบนี้เนี่ยเรียกว่าทั้งภาพนิ่งทั้งการถ่ายวิดีโอใช้งานได้แบบไม่ต้องห่วงเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยนะครับเขาโฟกัสแบบร้อยคูณร้อยก็คือว่า แนวตั้งนะฮะเขาสามารถจะหาจุดโฟกัสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหน้าจอหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของภาพ รวมถึงแนวนอนก็เหมือนกันก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแนวนอน เรียกว่าสามารถที่จะโฟกัสวัตถุได้ทั้งเฟรมภาพเลย แล้วก็จุดโฟกัสของกล้องตัวนี้มีให้มากถึง หกพันเจ็ดสิบสอง จุดนะครับ โฟกัสจุดเล็กๆ หรือว่าวัตถุเล็กๆเนี่ยทำงานได้ไม่ว่าจะเป็นการโฟกัสแบบแมลงหรือว่าจิวเวลรี่ที่เราต้องการความละเอียดในการโฟกัสมากๆ หรือว่าจะเป็นวัตถุที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆ อย่างเช่นการถ่ายนกการถ่ายกีฬา เชื่อว่าคนที่ถ่ายภาพแนวนี้เนี่ยถ้าได้ลอง EOS R6 รับรองว่าชอบแน่นอน แล้วก็จุดโฟกัสที่เราสามารถเลือกเองได้เนี่ยนะครับเขามีมาให้ถึง หนึ่งพันห้าสิบสาม จุดเลยทีเดียว คือเรียกว่าซอยมาให้แบบละเอียดยิบนะฮะ รวมถึงว่าตัวกล้องตัวนี้มีระบบโฟกัสติดตามใบหน้า ติดตามดวงตา แล้วก็ติดตามศีรษะด้วยสำหรับคนที่ยังงงว่าเอ๊ะแล้วติดตามศีรษะคืออะไร คือโดยปกติเนี่ยกล้องทั่วๆไปจะมี face detection ก็คือโฟกัสที่ใบหน้ากับโฟกัสที่ดวงตานะฮะ แต่ว่า Canon เนี่ยล้ำไปกว่านั้น คือบางงานเองเนี่ย เราไม่ได้ให้เห็นหน้าหรือว่าเห็นตาอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นเวลาที่เราใส่หมวกกันน็อกถ่ายกีฬาแบบเนี้ยนะครับ กล้องจะโฟกัสที่ศีรษะแทนนะฮะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าฉลาดมากๆนะครับ ไม่อย่างนั้นเองเนี่ยถ้าไปเจองานที่ เราถ่ายกีฬาถ่ายมอเตอร์ไซค์แบบเนี้ยนะครับ ถ้าเป็น face detection หรือ eye detection เนี่ยกล้องจับอะไรไม่ได้เลย แต่ Canon เนี่ย แค่เห็นศีรษะก็จับโฟกัสได้เหมือนกัน ซึ่งระบบโฟกัสแบบนี้ก็เอามาจากตัวกล้อง Canon EOS วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทรี นะฮะ คือใช้อัลกอริทึมแบบเดียวกัน แล้วก็มีระบบที่เรียกว่า Deep Learning เข้ามาตรวจจับหาจุดโฟกัสด้วย นอกจากตาคนแล้วเนี่ยนะครับ ตัวกล้องตัวนี้สามารถที่จะโฟกัสตาสัตว์ได้ ก็คือเขามี Animal Detection เอ เอฟ ตรวจจับโฟกัสที่สัตว์แล้วก็ดวงตาสัตว์ให้ด้วย รวมถึงว่าในโหมด Servo เอ เอฟ ของเขานะครับ ตัวกล้องตัวนี้สามารถที่จะตั้งค่ารูปแบบการ auto focus ได้เหมือนกับตัว วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทรี เลย แถมมีโหมด auto มาให้ด้วยสำหรับการปรับตามการเคลื่อนไหวของวัตถุ คือกล้องจะเช็คว่าวัตถุมีการเคลื่อนที่แบบไหน แล้วเขาปรับระบบ Servo เอ เอฟ ให้ตามนั้นเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งสะดวกมากๆ เพราะบางทีเองเนี่ยเราก็นึกไม่ออกว่าวัตถุที่เราจะถ่ายเนี่ยเขามีการเคลื่อนไหวแบบไหนนะครับ เราก็ปล่อยเป็น auto ไปได้เลย แล้วก็อย่างที่บอกครับว่ากล้องตัวนี้สามารถที่จะโฟกัสภาพได้ในสภาพแสงน้อยถึง อี วี ลบ หกจุดห้า ก็เรียกว่าสภาพแสงแบบนั้นเนี่ยตาเปล่ายังแทบจะมองไม่เห็นแต่กล้องตัวนี้สามารถที่จะโฟกัสได้ ทีนี้สำหรับใครที่สงสัยว่าสภาพแสงน้อยแบบนั้น กล้องโฟกัสได้แล้วจะถ่ายได้ไหมนะครับ กล้องตัวนี้มีค่า ไอ เอส โอ หรือค่าความไวแสงตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย ก็เรียกว่าถ่ายในที่แสงน้อยได้สบายๆ แล้วก็ด้วยระบบกันสั่นแบบ Optical ห้า แกนในตัวกล้องนะครับ ซึ่งถ้าทำงานร่วมกับกันสั่นในตัวเลนส์เนี่ยสูงสุดเขาสามารถที่จะป้องกันการสั่นไหวได้ถึง แปด stop เรียกว่าเราสามารถจะถ่ายได้ในแทบทุกสถานการณ์นะฮะ รวมถึงสถานการณ์หลายๆอย่างที่ โดยปกติเนี่ยถึงแม้เรามีขาตั้งกล้องก็ยังถ่ายไม่ได้ อย่างเช่นการถ่ายภาพบนเรือนะฮะซึ่งเรือเขาจะมีการโคลงเคลงอยู่ตลอดเวลากางขาตั้งไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร หรือว่าการถ่ายภาพในที่แสงน้อย หรือการใช้เลนส์ telephoto ด้วยการถ่ายแบบ handheld ก็คือใช้มือถือแบบนี้ ระบบกันสั่นเนี่ยช่วยเข้ามาได้เยอะเลยทีเดียว แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้มีระบบกันสั่นที่เรียกว่า Digital ไอ เอส นะฮะลดการสั่นไหวขณะถ่ายภาพ ซึ่งโอเค เวลาที่เราใช้ Digital ไอ เอส เนี่ย มุมหรือว่าองศาการรับภาพมันจะโดน crop ลงมานิดหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่เราแลกกลับขึ้นมาก็คือว่าการป้องกันการสั่นไหวของตัวกล้องก็จะดียิ่งขึ้น กลไกชัตเตอร์ของกล้องตัวนี้เนี่ยนะครับทาง Canon บอกว่าเขาสามารถจะทำงานได้มากกว่า สามแสน ครั้งนะครับ ก็เรียกว่าใช้งานกดรัวกันได้แบบสบายๆ แล้วก็พูดถึงการรัวเนี่ยนะครับ ตัวกล้องตัวนี้สามารถจะถ่ายภาพต่อเนื่องได้สูงสุดถึง ยี่สิบ ภาพต่อวินาที แล้วก็ถ้าเราใช้เป็น Mechanic Shutter นะครับ ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องสูงสุดของเขาก็จะอยู่ที่ สิบสอง ภาพต่อวินาที แล้วก็ สิบสอง ภาพต่อวินาทีเนี่ยทั้ง เอ เอฟ และก็ เอ อี ก็คือว่า auto focus ใหม่แล้วก็วัดแสงใหม่ทุกภาพ แล้วก็เวลารัวชัตเตอร์ของเขาเนี่ยพี่ใหญ่ค่อนข้างที่จะประทับใจเสียงชัตเตอร์ก็คือเสียงมันค่อนข้างที่จะนุ่ม แล้วก็แทบจะไม่มีการกระแทก เดี๋ยวลองเปิดให้ดูว่าเวลาที่ถ่ายภาพแบบต่อเนื่องนะครับ พี่ใหญ่เปิดเป็น High ก็คืออยู่ที่ สิบสอง ภาพต่อวินาทีอ่ะเดี๋ยวลองเจาะใกล้ๆไมค์จะได้ได้ยินเสียงกัน นี่ครับเสียงชัตเตอร์นุ่มมาก แล้วก็ความรู้สึกการกระแทกของชัตเตอร์แทบไม่มีเลยทีเดียวนะฮะก็จะมีแบบความรู้สึกเล็กๆว่าอ่ะเรากำลังรัวชัตเตอร์อยู่นะ ความเร็วชัตเตอร์สูงสุดของกล้องตัวนี้ที่ทำได้ก็คืออยู่ที่หนึ่งส่วนแปดพัน วินาที แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบมากก็คือว่าตัวกล้องตัวนี้มีโหมด เอฟ วี มาให้ด้วยนะฮะ เอฟ วี เนี่ยก็คล้ายๆกับโหมด manual แต่ว่าทุกอย่างจะสตาร์ทที่ auto คือกล้องคิดให้ก่อน ไม่ว่าจะเป็น speed shutter รูรับแสงหรือว่าค่า ไอ เอส โอ แต่ถ้าเราต้องการจะปรับค่าใดค่าหนึ่ง เราก็ปรับได้เลย อันนี้ต้องบอกว่ามีความประทับใจเป็นพิเศษสำหรับโหมดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้นะครับสามารถที่จะบันทึกไฟล์ภาพนิ่งได้ สาม แบบด้วยกันก็คือ JPEG แล้วก็ HEIF file HEIF file เนี่ยจะมีการเก็บรายละเอียดของภาพได้ดีกว่า JPEG แล้วก็มี RAW file นะฮะ ซึ่งตัว RAW file ของเขาก็มีทั้ง RAW ธรรมดา แล้วก็เป็น Compressed RAW ด้วยครับ เรามาทดสอบระบบกันสั่นกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่ใหญ่ใช้ ไมค์หัวกล้องในการบันทึกเสียงนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์ที่ใช้ก็จะเป็นเลนส์ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เอฟ สี่ แอล ไอ เอส นะครับ เปิดกันสั่นที่ตัวเลนส์แล้วก็ที่ตัวกล้องเนี่ยเปิดเป็นกันสั่นดิจิตอล ไอ เอส นะฮะ คือกันสั่นของ EOS R หก เนี่ยเขามี สอง แบบที่เป็นดิจิตอลคือเป็นดิจิตอล ไอ เอส กับเป็นดิจิตอล ไอ เอส แล้วก็ Enhance นะครับ ตอนนี้เนี่ยเปิดเป็นตัว ไอ เอส เฉยๆ ก็จะมีการ crop ภาพลงไปนิดหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเป็น Enhance เนี่ยการ crop ภาพจะเยอะขึ้น แต่ก็แน่นอนแหละว่าระบบกันสั่นของตัวกล้องก็จะดีขึ้นนะฮะ ก็อ่ะอันเนี้ยลองทดสอบให้ดูพี่ใหญ่ลองเดินดู อันนี้เป็นตัว Digital ไอ เอส เฉยๆ ยังไม่ใช่ Enhance ลองเดินให้ดูอีกรอบนะครับ เป็นการใช้ระบบกันสั่นแบบ Digital ไอ เอส Enhance นะฮะ ก็เรียกว่ากันสั่นจัดเต็มดีที่สุดของ EOS R6 แล้ว แต่ก็อย่างที่เห็นแล้วครับว่ามุมภาพเนี่ยหรือว่าองศาการภาพจะโดน crop ลงไปพอสมควรนะฮะ ก็จะเห็นหน้าพี่ใหญ่เต็มๆ เลนส์ที่ใช้อยู่ก็ยังเป็นเลนส์ตัวเดิมคือเลนส์ ยี่สิบสี่ร้อยห้า นะครับ แต่ว่าระบบกันสั่นเนี่ยจะเห็นว่าภาพนิ่งขึ้นนะฮะ ภาพนิ่งขึ้นแบบชัดเจนเลยนะครับ ก็คงต้องแลกแหละ คือถ้าใครที่จะใช้ระบบกันสั่นเป็น Digital ไอ เอส Enhance กับกล้อง Canon EOS R6 เนี่ย พี่ใหญ่แนะนำว่าอาจจะต้องใช้เป็นเลนส์ wide เพื่อที่จะแก้ในส่วนที่มันโดน crop ลงไปนะครับ ก็จะได้มุมภาพที่เป็น normal แต่เราอาจจะต้องเอาเลนส์ wide มาใช้งานแทน
มาเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ ตัวกล้อง Canon EOS R6 เนี่ยสามารถที่จะถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค แบบไม่ crop ด้วยนะ แล้วก็ frame rate ของเขาจะอยู่ที่ หกสิบ เฟรม per sec พร้อมเทคโนโลยีการประมวลผลที่มาจากตัว Cinema EOS ซึ่งให้ภาพให้สีแบบงานมืออาชีพเลยทีเดียว คือ Canon เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเองทำกล้อง Cinema ด้วย เพราะฉะนั้นเอาเทคโนโลยีกล้อง Cinema มาใส่ให้อยู่ในกล้องตัวนี้นะครับ การถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ของเขาเนี่ยเขาจะถ่ายที่ ห้าจุดหนึ่ง เค เป็น Oversampling แล้วก็ Record เป็น โฟร์ เค เพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพของวิดีโอไม่ต้องห่วง คุณได้เนื้อไฟล์มาเต็มๆ แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้สามารถจะถ่าย โฟร์ เค Time Lapse ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับใส่วิดีโอฟังก์ชันจัดเต็มมาแบบนี้ต้องมี Canon Log มาให้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่จะเอาไฟล์ Log ไปทำ Edit ทีหลังทำ Post Process ทีหลังเนี่ยนะครับ Canon EOS R6 ก็มี C-Log มาให้นะฮะ ซึ่งตัว C-Log ของเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาไปดึงให้ Dynamic Range ได้ถึง สิบสอง stop เลยทีเดียว การโฟกัสตอนที่ถ่ายวิดีโอก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ คือมีความนุ่มนวลในการเข้าออกโฟกัส แล้วก็การเกาะติดวัตถุอย่างการถ่ายวัตถุเคลื่อนไหวเนี่ยจับแบบจิกไม่ปล่อย แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้นะครับ การบันทึกวิดีโอเนี่ยเขามีแบบที่เรียกว่า เอส ดี อาร์ พี คิว มาให้ ซึ่งเป็นการบันทึกวิดีโอที่เก็บ Dynamic Range ได้กว้างขึ้นสำหรับใครที่บอกว่าอ่ะอยากเอาไฟล์วิดีโอไปทำงานเลย ไม่อยากเอาไปทำโพสต์ไม่อยากเอาไป grading สีที่หลัง แต่อยากเก็บ Dynamic Range ได้เยอะๆ เอส ดี อาร์ พี คิว ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับกล้องมีระบบกันสั่นมาให้ ซึ่งในวิดีโอเองเนี่ยนอกจากที่จะเป็นระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์ระบบกันสั่น ห้า แกนในตัวกล้อง แล้วก็ Digital ไอ เอส แล้วกล้องตัวนี้ยังมี Digital ไอ เอส Enhance และการถ่ายวิดีโอ ซึ่งเวลาที่ใช้งานเนี่ยนะฮะโอเค คุณอาจจะโดน crop มุมภาพลงไปอยู่พอสมควร แต่สิ่งที่ได้ขึ้นมาก็คือวิดีโอคุณจะนิ่งมาก ๆ และสำหรับใครที่อยากจะบันทึกวิดีโอยาวๆ หรือเอาไปทำ live streaming นะฮะตัวกล้องเองเนี่ยรองรับการใช้งานคู่กับตัว ดี ซี Couple ก็คือคุณจะใช้เป็นอะแดปเตอร์ของ Canon นะฮะ เอ ซี อี หก เอ็น กับ ดี ซี Couple ดี อาร์ อี หก ซึ่งถ้าคุณต่ออุปกรณ์ สอง ตัวนี้แล้วคุณจะ live streaming สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงไม่ต้องห่วงฮะ เรื่องแบตเตอรี่นี่ ลืมไปได้เลย ตัวกล้องในเวลาที่เปิดปิดเนี่ยต้องบอกว่าเขาทำงานได้เงียบมากๆนะฮะซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็เป็นประโยชน์เวลาที่เราไปถ่ายในหอ ไปถ่ายในที่เงียบๆ ไปถ่ายในห้องประชุมเนี่ยแทบจะไม่มีเสียงรบกวนนะครับ รวมถึงว่าอันหนึ่งที่พี่ใหญ่ชอบมากก็คือว่ากล้องตัวนี้มีฟังก์ชันที่เรียกว่า ยู ไอ Magnification พูดง่ายๆก็คือว่าฟังก์ชันสำหรับการขยายเมนูขึ้นมาให้เราอ่านตัวหนังสือได้ชัดๆ คืออย่างบางทีเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องสายตา ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตายาวนะครับ อ่านหน้าจอเนี่ยอาจจะดูลำบาก เราใช้วิธีก็คือเคาะ สอง นิ้ว เอา สอง นิ้วเนี่ยเคาะต๊อกๆเข้าไปที่หน้าจอ เมนูของเขาจะขยายขึ้นมาให้เป็นตัวใหญ่ขึ้น เราก็อ่านได้สะดวกขึ้นนะครับ รวมๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า Canon EOS R6 เนี่ยเป็น Mirrorless Full Frame ตัวหนึ่งที่พี่ใหญ่ว่า Canon ใส่ฟังก์ชันมาให้แบบจัดเต็มมาก ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันในเรื่องของภาพนิ่ง ในเรื่องของวิดีโอ รวมถึงว่าราคาของเขาเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้เกินเอื้อมนะฮะ สามารถจะจับต้องได้สำหรับใครที่กำลังมองหากล้อง Canon ที่เป็น Mirrorless แล้วได้เซ็นเซอร์ Full Frame ได้ฟังก์ชันครบๆสามารถที่จะใช้งานได้แบบสะดวกสะดวกรวมถึงใช้งานได้แบบยาวๆเนี่ยนะครับ Canon EOS R6 เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ